สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนแก้วกัณ ณ จันท์เช่นเคยนะคะ
จับดีๆเนี่ยโทรศัพท์
เออคลิปนี้เราจะพาทุกท่านมาดูบ่อเลี้ยงปลาของน้าเรานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสระ สระลูกใหญ่ที่สุดใน ละแวกนี้นะคะ ดูค่ะ สระลูกนี้ก็จะทั้งกว้างและลึกด้วยนะคะ
ปลาไทยเอาปลาปลาไทย เร็วเร็วคุณน่ะ
ดูดูค่ะ ที่เราโยนลงไปให้ก็จะเป็นรำนะคะ
อย่าไปทางสายซาเลย แล้วก็มาเลย
ตกสระสติ เยอะมากเลยค่ะ ก็จะมีลูกปลานิลปลากระดี ปลาตะเพียนนะคะ มีหลายรุ่นมากค่ะ เยอะมากเลยค่ะ โอ้
เอ็นนู้นนู้น
เห็นนะเราบอกว่าเราไม่ได้ซื้อมาปล่อยนะคะ แต่คือเขา
บ่อธรรมชาติ
ออกแบบธรรมชาติค่ะ ก็น่าจะเป็น แบบเหมือนกับว่าที่บ่อเลี้ยงปลาไว้อยู่แล้วอะค่ะ แล้วเขาก็จะออกลูกมาเต็มเลยนะคะ โอ้เยอะมากค่ะ
สวยงามมาก
เนาะ
อืม
รุ่นตัวกำลังโตก็มีนะคะ เท่าฝ่ามือปลานิลเท่าฝ่ามือก็มีค่ะ เยอะมาก โอ
เออ้ในโทรศัพท์ตกแล้ว
โทรศัพท์ ตกซะซะ โอ้ยเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะคะ ดูค่ะ เครียดบ้าง เยอะมากค่ะ ดูสิ อืม เราก็จะมีทั้งแบบอาหารที่เป็นเป็นรำแล้วก็จะเป็นอาหารเม็ดนะคะ โอ้
สวยงามมากเลย
สะอ่อนเนาะอาหารเม็ดเดี๋ยวเราจะให้ดูอาหารเม็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อาหารเม็ดเล็กนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่า เขายังเป็นลูกปลาตัวเล็กๆอยู่ค่ะ ที่บ้านพ่อเราก็ตัวใหญ่แล้วเราก็เลยจะเป็นอาหารเม็ดใหญ่ค่ะ โอ้ดูนะคะ เต็มเลยค่ะ อันนี้จะให้อาหารจากเวลาเพียร
แล้วแต่ สามเวลาสองเวลาแล้วแต่
อ๋อ ก็จะแล้วแต่นะเราบอกแล้วแต่ค่ะบางทีก็ให้วันหนึ่งก็ให้สองครั้งวันหนึ่งก็ให้สามครั้งค่ะ รำเนี่ยเราก็ไม่ได้ซื้อนะคะน้าเราจะมีโรงสีข้าวค่ะ พอสีข้าวเสร็จเราก็จะได้เป็นข้าวปลายกับรำนะคะ ก็จะนำรำนั้นมาให้อาหารปลาค่ะ ว้าว
งามคักเนาะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ แต่เราก็กลัวๆค่ะ กลัวโทรศัพท์เราหล่นลงน้ำนะคะ อันนี้ถ้าหล่นลงไปเนี่ยก็คือไม่หาไม่เจอแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีใครกล้าลงไปเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าน้ำลึกมากค่ะ เห็นนะเราบอกว่าปกตินะคะ ก็เขาก็จะมาซิดเบ็ดอะค่ะ ถ้าภาษาอีสานก็จะเรียกซิดเบ็ดหรือไม่ก็หว่านแหนะคะ แล้วก็ขายให้คนที่
มันไกลๆอยู่ไปนอนไกล
ประกาศขายให้คนมาซื้อนะคะ กิโลเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่ตะกี้ที่เราคุยกับน้าเรานะคะ มี
โลห้าสิบโลแปดสิบ
แนวคิดใหม่ค่ะ เขาขายโลห้าสิบแปดสิบแต่ทีนี้เขาก็มีแนวคิดใหม่ค่ะว่า เราจะแบบว่าเปิดให้ ชาวบ้านนะคะ มาลงแล้วก็อย่างก็
จิตเบ็ด
มามา ซิดเบ็ดกันนะคะ
ตกเบ็ดตกเบ็ด
ตกเบ็ดกันนะคะ แล้วก็ เก็บตังคันละห้าร้อยบาท ค่ะ ก็เป็นความคิดที่ดีนะคะ เพราะว่า ปลาก็เยอะ โอ้เราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเหนื่อย หว่านแหหรืออะไรเองค่ะก็ให้
งามนะ แอนงาม
ชาวบ้านเขามาลงแบบนั้นเลย ก็จะดีค่ะ
ได้ พูดอะ
โอ้
หลายค่ะคลองถึงยังดี
เยอะมาก
อืม
โอ้ย ภาษาอีสานเขาก็เรียกว่า โอ้ยสะออนเด้ค่ะ สะออนคักป้าด โอ้
พอแล้วพอแล้วจังในโทรศัพท์
ค่ะ ถ้ายังไง
ถ่ายไปอีหนุ่ยเบิ่ง
ไว้เจอกันคลิปหน้า อ๋อ เราลืมบอกไปค่ะ ที่เห็นตรงข้างๆสระทางฝั่งนู้นเขียวๆใช่ไหมใช่ไหมคะ ก็จะเป็นนาข้าวของพ่อเราเองค่ะ เดี๋ยวไว้วันหลังเราจะพาไปชม นาข้าวกันนะคะ ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แต่ยังสะอ่อนป่าอยู่นะ เนาะว้ายหลายคักแม่
อืม หลาย